กว่าจะมีวันนี้มันไม่ง่าย อิงฟ้ามหาชนทำงาน หนึ่ง ชั่วโมง เจ็ดแสน ล่าสุดฮอตแรง ณวัฒน์ขึ้นค่าตัวอีกแล้ว กว่าจะมีวันนี้มันไม่ง่าย อิงฟ้าวราหะ ภูมิใจกับความสำเร็จของตัวเอง เล่าชีวิตย้อนมองตัวเองในอดีต เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีความฝัน แฟนคลับคอมเมนต์สนั่นยืนหนึ่งเรื่องความฮอตในตอนนี้เป็นใครไม่ได้ นอกจากอิงฟ้าวราหะ นางงามมากความสามารถ ทั้งร้องรำเต้น และล่าสุดกับบทบาทใหม่เป็นนักแสดงละครเรื่อง บางกอกคณิกา ซึ่งเพิ่งเปิดตัว แต่กระแสตอบรับปังไม่ไหว จนล่าสุด ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ได้ประกาศขึ้นค่าตัวอิงฟ้าเป็นที่เรียบร้อย ตอกย้ำกระแสความฮอตของอิงฟ้ามหาชนโดยอิงฟ้าโพสต์รูปก่อนเข้าวงการจนประสบความสำเร็จทุกวันนี้ ระบุข้อความว่าวันนี้นั่งภาคภูมิใจกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของตัวเอง เลยมานั่งมองย้อนตัวเองในอดีต ความลำบาก ความดิ้นรน ความอดทน และความกระตือรือร้นที่ผลักดันตัวเอง และพัฒนาตัวเองในทุกด้าน เคยมีหลายครั้งที่คิดว่าสิ่งที่ฝันคงเป็นไปไม่ได้ด้วยปัจจัยอะไรหลายๆที่ที่เป็นอุปสรรค และปัจจัยหลักหนึ่งในนั้นก็คือการถอดใจไม่สู้และยอมถอย เกือบปีที่อยู่กับการยอมแพ้ มันล้มเหลวสิ้นดีและไม่มีอะไรดีขึ้นเลยกับชีวิต ขอบคุณตัวเองที่เลือกที่จะเสี่ยงกับความฝันดูอีกสักครั้ง และหลังจากนั้นก็สู้กับมันมาตลอดที่ไม่เคยหยุดพัก ไม่เคยคิดว่าความพยายามจะตอบแทนเราด้วยความสำเร็จ ความมุ่งมั่นที่ไม่มีขีดจำกัดเลยทำให้เราฟังเสียงตัวเองมากกว่าคำพูดคนอื่นหรือเสียงนกเสียงกาที่คอยบั่นทอนแรงกำลังใจของเรา สิ่งนั้นเลยทำให้เราเรียนรู้ที่จะพูดให้น้อย แต่ต่อยให้หนัก และความสำเร็จมันจะมีกลิ่นหอมหวานที่สะใจกว่าการลดคุณค่าตัวเองลง ให้ไปอยู่กับพลังงานลบจากคนอื่น ปังมาก เอ็ม จี ไอ ขอปรับขึ้นค่าตัวอิงฟ้าสำหรับงานอีเวนต์และพรีเซนเตอร์ของอิงฟ้า เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมเป็นต้นไป ใครได้เรทปัจจุบันต้อง confirm ภายในสิ้นเดือนนี้ครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับ อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้ณวัฒน์เคยออกมาเผยว่าค่าตัวพรีเซนเตอร์ของอิงฟ้าอยู่ที่ราคา เจ็ด ล้าน ทำงาน หนึ่ง ชั่วโมง ค่าตัว เจ็ดแสน เรียกว่าค่าตัวแรงแซงซุปตาเบอร์ต้นๆของเมืองไทยไปมาก และเป็นนางงามคนเดียวที่ณวัฒน์กล้าโขกค่าตัว เพราะครบเครื่อง ใครอยากได้อิงฟ้าร่วมงานก็ต้องสู้ราคากันหน่อยแล้ว